กราบสวัสดีชาวโลกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม ARM PRESENT Studio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าก้นกระดกกันนะครับ ก้นกระดกก็คือสำนวนสุภาษิตหมายถึงว่าลืมตัวเพราะถูกเยินยอนั่นเองนะครับ อ้างอิงจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานในปีพ.ศ. 2554 นั่นเอง แต่เดี๋ยวคนละก้นกระดกกันและไอ้บ้า เรามาทำความรู้จักกับด้วงก้นกระดก หรือด้วงปีกสั้น หรือด้วงก้นงอน หรือแมลงเฟชชี่ หรือ พอแล้วมีแค่นี้แหมชื่อแกนี่หลากหลายซะเหลือเกินนะครับ ว่าแต่ทำไมเราต้องทำความรู้จักกับด้วงก้นกระดกกันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันเองนะ โดยด้วงก้นกระดกนั้นขึ้นชื่อเรื่องของพิษที่ทำลายเนื้อเยื่อของผู้ที่ไปสัมผัสกับมันนะครับ ส่วนอาการจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง และก็วิธีรักษาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองมาทำความรู้จักกับลักษณะและรูปร่างของมันกันก่อนดีกว่านะครับ เจ้าด้วงก้นกระดกนะครับเป็นด้วงที่มีขนาดเล็กนะ โดยมีความยาวประมาณ 7-8 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนหัวก็จะมีสีดำ ช่วงอกนั้นก็จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนปีกลำตัวและก็หางก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ส่วนช่วงท้องก็จะเป็นสีส้มเนาะ เจ้าแมลงชนิดนี้มักจะงอส่วนหางหรือว่าส่วนท้ายของมันนั่นแหละครับ เมื่อเวลาที่มันเกาะหรือเดินอยู่บนพื้นนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อมันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือด้วงก้นกระดกนะครับ โดยที่อยู่อาศัยที่พวกเรามักจะพบพวกมันนะครับก็เป็นพงหญ้าที่มีความชื้นนะฮะหรือว่าแถวเขตที่มีความร้อนชื้นนั่นเองนะครับ แถมพวกมันยังเป็นนักล่าที่กินแมลงอื่นๆ เป็นอาหารอีกด้วยนะ โดยพวกมันจะออกหากินใกล้กับบริเวณที่มีแสงไฟนะครับ รวมถึงบ้านคน และนี่เลยครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มนุษย์และสิ่งมีชีวิตในนี้ มีโอกาสเจอกันมากที่สุดนะครับ อ๋อ เกือบลืมบอกไปแล้วสินะครับ โดยเราจะสามารถพบพวกมันได้มากที่สุดนั่นคือในช่วงฤดูฝนนะ แต่ความเป็นจริงแล้วเราเองก็สามารถพบพวกมันได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ แต่ก็จะพบมากที่สุดในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับอาวุธที่ร้ายกาจของเจ้าแมลงชนิดนี้กันดีกว่านะครับ โดยอาวุธของมันก็ไม่ใช่เหล็กในหรือการกัดการต่อยอะไรหรอกนะครับ แต่มันก็คือสารพิษที่มีชื่อว่าพีเดรินนั่นเองนะครับซึ่งสารพิษนี้ก็จะเกิดจากการที่เราเผลอไปสัมผัส หรือว่าปัดมันออกตอนที่มันมาเกาะแขนเรานะครับ หรือเราเผลอไปบีบซะตัวมันบี้เป็นขี้หมาเลยนะครับโดยอาการของพิษนั้นนะครับจะทำให้ผิวหนังระคายเคือง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ และมีอาการแสบร้อนหรือคันตามมานั่นเองนะครับทั้งนี้อาการจะรุนแรงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณพิษที่เราได้รับเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 24 ชั่วโมงโดยประมาณนะหรืออาจจะไวกว่านี้นะครับก็จะเกิดผื่นที่มีตุ่มพุพองนะครับหรือน้ำหนองนะทำให้เรานั้นรู้สึกคันและก็ปวดเป็นอย่างมากนะครับหากว่าเราเผลอไปเกาผื่นพิษนั้นนะฮะก็อาจจะทำให้พิษนั้นแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ โดยผื่นที่เกิดจากพิษของแมลงก้นกระดกนะครับ ก็อาจจะอยู่กับเราประมาณ 7-10 วันนะครับ พวกแผลก็จะเริ่มตกสะเก็ดนะฮะแล้วก็ค่อยๆหายไปเอง และเมื่อมันหายนั้นก็จะเกิดรอยดำปรากฏมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะค่อยๆจางหายไปเองนะฮะ แต่ถ้าหากว่าผื่นนั้นเกิดติดเชื้อแบคทีเรียด้วย ตอนหายก็อาจจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้ดูต่างหน้าอีกด้วยนะครับ ต่อมาก็คืออาการของคนที่อาจจะแพ้หรือว่าเป็นหนักนั่นเองนะครับ เกิดจากมีผื่นเป็นบริเวณที่มีวงกว้างนะครับ ก็อาจจะมีไข้ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะครับ และปวดตามข้อได้เนาะ แต่หากพิษนั้นเข้าตาก็มีสิทธิ์ทำให้เราตาบอดกันได้เลยทีเดียวนะครับ โอ้ยฟังมากันขนาดนี้ฟังแล้วก็น่ากลัวนะครับ พิษของมันนี่น่าจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ จากที่ฟังมา แต่ความเป็นจริงแล้วพิษของพวกมันนั้นไม่อาจทำให้เราถึงตายได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดโดนสัก100 พัน100ตัวพันตัวเนี่ยแล้วเราไปบี้มันตายคาแบบทั่วอนูของร่างกายอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะตายหรือเปล่านะอาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายอย่างงี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเค ต่อมานะครับผมเราจะพูดเกี่ยวกับว่าถ้าหากว่าเราเผลอไปสัมผัสตบขยี้ศัตรูบนบี้เป็นขี้หมานะครับ เราควรจะทำอย่างไรดีนะฮะ อันดับแรกนะครับ ให้ทำการล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาดนะครับ จากนั้นก็ทำการประคบเย็นบริเวณที่เราโดนพิษนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตอาการตัวเองหากว่าเกิดแค่เพียงรอยแดงเล็กน้อยนะ ก็อาจจะสามารถหายได้เองภายใน 2-3 วันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผื่นนั้นดันแพร่กระจายลุกลามนะครับ เราก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์จะดีสักกว่าเนาะเพื่อทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง โดยแพทย์ก็จะให้ครีมสเตียรอยด์นะครับมาทาบริเวณผื่นในช่วงระยะแรกนะ ก็ใช้ให้ถูกกันด้วยนะครับเขาให้เอามาทานะ ไม่ได้ให้เราเอามาเล่นกล้ามนะครับ โอเค แต่หากว่าผื่นนั้นเป็นตุ่มน้ำพองนะเป็นบริเวณกว้างเนาะแล้วก็มีแผลไหม้อย่างเงี้ยก็ให้เราทำการประคบด้วยน้ำเกลือนะครับ ครั้งละ 5-10 นาทีวันละประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ จนกว่าแผลจะแห้ง และรับประทานยาปฏิชีวนะนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง และรับประทานยาแก้คันเพื่อบรรเทาอาการคันกับผู้ป่วยบางรายด้วยนะครับ ลำดับถัดมานะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการป้องกันเจ้าด้วงก้นกระดกนั่นเองนะครับ 1ก็คือไม่ควรที่จะจับมันมาเล่นหรือเอามันมากินนะครับอันนี้ก็ไม่เอาเนาะ 2 หลีกเลี่ยงการที่เราจะไปสัมผัสตัวมันนะครับ หรือว่าบี้มันนั่นเองนะฮะที่เราทำได้ก็คือเป่ามันออกไปแทนนะครับ 3 ควรปิดประตูและหน้าต่างเพื่อป้องกันให้ไม่ให้พวกมันเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประตูหน้าต่างใครเป็นมุ้งลวดก็จะโอเคขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะระบายความร้อนออกอยู่แล้วเนาะ และให้เรารีบปิดมันในตอนเย็นนั่นเองนะครับ 4 ก็คือการปิดเปิดไฟนั่นเองนะครับ เราควรระมัดระวังในการเปิดปิดไฟนะฮะ โดยเฉพาะในห้องนอนของเรานั่นเอง ควรแน่ใจว่าเราเช็คและปิดประตูหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 5 ก็คือสิ่งสำคัญเลย ก่อนเราจะนอนหรือหยิบใส่เสื้อผ้าก็ควรที่จะเช็คหรือว่าสะบัดผ้าดูก่อนนะครับ ว่าไม่มีเจ้าด้วงก้นกระดกอยู่ในนั้นนะฮะ แต่หากว่ามันเกาะตัวเราแล้วก็นั่นแหละ ให้ทำการเป่ามันออกนะครับ อย่าเพิ่งตกใจตั้งสติคิดให้ดีก่อนนะครับ หูยฟังมาทั้งหมดแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าด้วงก้นกระดกนั้นจะมีแต่ข้อเสียนะครับ จริงๆมันก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง นั่นก็คือพวกมันคอยควบคุมการระบาดของแมลงศัตรูพืชนะครับ โดยจะช่วยกำจัดพวกหนอนผีเสื้อนะครับ แล้วก็ทำลายไข่และหนอนของแมลงวันด้วยนั่นเองนะครับ
Wow.
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับข้อมูลเจ้าด้วงก้นกระดกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเองก็อยากให้พวกเราปรับตัวที่จะอยู่กับมันนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีพวกมันแล้ว คนเราก็อาจจะหันมาใช้ยาฆ่าศัตรูพืชมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ยังว่าเลยครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างมันเป็นธรรมดาของกฎธรรมชาตินั่นเองนะครับ ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็เรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาก็ขอให้มันคลี่คลายไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ARM Present Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีคำพูดหรือข้อผิดพลาดประการใดหรือเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่ไม่เหมาะสม ผมเองก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย